ดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีมีนนะครับผมในเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเดือนสิงหาคมนี้ ดวงการงานดีมากๆดีแบบดีที่สุดเลยดีสุดในรอบของสามเดือนเลยก็ว่าได้นะครับถ้าคิดจะทำอะไรเนี่ยก็แนะนำว่าให้รีบทำเพราะว่าหมดเดือนนี้ไปไม่รู้ว่าจะเฮงจะปังเหมือนเดือนนี้หรือเปล่านะครับต่อมาเนี่ยเรื่องของการเงินการเงินในเดือนนี้เนี่ยถ้าต้องมีแผนจะซื้อรถซื้อบ้านซื้อของชิ้นใหญ่ให้ชะลอออกไปก่อน
อืม
ดวงความรักคนโสดในเดือนนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะครับผมจากเพื่อนไปเป็นแฟนนะครับแต่ทีนี้อาจจะต้องมีภาวะที่สถานการณ์ที่มีการกดดันอีกฝ่ายนิดนึงว่า
อืม
จะอยู่จะคบต่อไหมหรือว่าจะไปประมาณนี้นะครับทีนี้ต่อมาดวงความรักของคนที่มีคู่เมื่อกี้คนโสดคือเราเล่นตัวสามารถเล่นตัวได้แต่คนมีคู่เนี่ยจะเล่นตัวไม่ได้เพราะว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์การแยกทางเกิดขึ้นนะครับแนะนำว่ามีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะครับใจเย็นๆกันเอาไว้แล้วก็เห็นอกเห็นใจกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ความรักในเดือนนี้ผ่านไปได้ด้วยดี
อืม